พอล พรอสเพโรเดินทางมายังหุบเขาเรดครีกตามจดหมายขอความช่วยเหลือจากอีธาน คาร์เตอร์ เมื่อเขามาถึงก็สัมผัสได้ถึงสิ่งชั่วร้ายที่แอบซ่อนอยู่ เขาได้พบกับทราวิสหนึ่งในสมาชิกครอบครัวคาร์เตอร์ นอนเสียชีวิตอยู่ใกล้ๆกับเส้นทางรถไฟ และด้วยพรสวรรค์ของพอลทำให้เขาได้พบกับความจริงที่เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นแรกของเหตุการณ์ครั้งนี้ จากนั้นพอลได้เดินทางต่อไปโดยอาศัยเส้นทางรถไฟเป็นเส้นนำทาง
No trains have been through here for a long time.
ไม่มีรถไฟผ่านมายังเส้นทางนี้ นานแล้ว
That was part of a pattern.
เรื่องมันก็มักจะเริ่มต้นแบบนั้น ตามแบบฉบับของมัน
Large pieces of this country were thrown away, doomed to become, and then remain, the worst versions of themselves.
ส่วนสำคัญของเมืองถูก โยนทิ้งไป ถูก พิพากษาให้เป็นแบบนี้ และสิ่งที่เหลืออยู่ก็ มีเพียงด้านเลวร้ายของมัน
Beneath all that rot,
จาก นั้นความชั่วร้ายอันน่ากลัวค่อยๆเติบโตขึ้น
dark things grow.
เมื่อสุดเส้นทางรถไฟ ทางด้านขวามือคือถนนขนาดใหญ่บนสันเขื่อน ต้นไม้เปลี่ยนสีที่กำลังเริ่มผลัดใบตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า พอเดินไปจนถึงอีกฝั่งของแม่น้ำ ตรงหน้าของเขาคือบ้านสองหลังที่ดูเหมือนจะมีเบาะแสบางอย่างที่เขากำลังตามหาอยู่ พอตัดสินใจมุ่งหน้าสู่บ้านที่อยู่ฝั่งซ้ายมือ และเมื่อก้าวข้ามธรณีประตูเขาได้พบกับกระดาษหนึ่งแผ่นวางต้อนรับอยู่ เนื้อความด้านในมีใจความว่า ข้าวิงวอนต่อพระองค์ผู้ไร้กายา พระองค์ผู้เป็นหนึ่งในความว่างเปล่า พระองค์ผู้พิฆาตเรือรบทั้งหลายและใครก็ตามที่เกรงกลัวสายลมโปรดฟังข้าด้วย หลวงพ่อโฟคาเลอร์ผู้ยิ่งใหญ่ ข้าขอให้สัตย์สาบานว่าจะสร้างความงุนงงแก่ศัตรูและปกปักสมบัติของข้า ใช้ประตูแห่งความสับสนเพื่อเบี่ยงเบนการตัดสินใจ ผนึกเส้นทางด้วยความผิดพลาดและเล่ห์เหลี่ยม ผู้ที่ผ่านการทดสอบเท่านั้นจึงจะผ่านไปได้ และข้อความในย่อหน้าสุดท้ายนั้นเป็นเสมือนคาถาที่สาปที่นี่ให้กลายเป็นเขาวงกต ประตูแห่งความสับสนปรากฏขึ้น และผู้ที่ไขปริศนาได้จะสามารถเข้าถึงความลับของเจ้าของบ้าน พรสวรรค์และสติปัญญาของพอบอกวิธีไขปริศนากับตัวเขาเองว่า เงื่อนไขของการทำลายเขาวงกตเวทมนต์นี้คือการก้าวผ่านประตูสู่แต่ละห้องของบ้านโดยไม่ให้ซ้ำกับห้องเดิม จนในที่สุดเขาก็ได้พบห้องแห่งความลับ ห้องประดับประดาด้วยไฟอย่างสวยงาม ทว่าบนโต๊ะประกอบด้วยตำราและสิ่งของน่ากลัวเสมือนห้องของพ่อมดชั่วร้าย พอหยิบกระดาษตรงหน้าขึ้นมา ลายมือตัวอักษรและภาพวาดด้านหลังทำให้เขาคิดถึงอีธาน ครั้งหนึ่งพ่อมดอาศัยอยู่ในบ้านโบราณ พ่อมดคิดค้นน้ำยาเวทมนต์ที่สามารถหยั่งรู้อนาคตได้ ชาวบ้านจึงมาที่บ้านหลังนี้เพื่อขอแบ่งน้ำยาเวทมนต์ พวกเราอยากเห็นอนาคตบ้าง ชาวบ้านพูดกับพ่อมด แต่พ่อมดกลับปฏิเสธคำขอ ด้วยความโมโหและผิดหวัง ชาวบ้านจึงเผาบ้านพ่อมดซะราบคาบ แต่พ่อมดรู้ว่าวันนี้จะมาถึงด้วยพลังของน้ำยาเวทมนต์ของเขา เขาได้ร่ายเวทลงอาคมไว้ที่ห้องปรุงน้ำยา ดังนั้นแม้บ้านจะถูกเผาแต่ห้องปรุงยาปลอดภัย ชาวบ้านจากหุบเขารอให้พ่อมดออกมาแต่ก็ไร้วี่แวว เมื่อพออ่านจบเสียงของแชทก็ดังขึ้น
Why are you standing there?
แกมายืนตรงนั้นทำไม
Spying?
มาสอดแนมอะไรงั้นหรือ
No.
เปล่านะครับ ไม่งั้นเหรอ แกมันเป็นอะไรกันแน่
Nothing.
ก็ไม่นี่ครับ
Stop leaving your stupid stories
แกช่วยกรุณาหยุดเอาเรื่องราวบ้าบอที่แกเขียนไปวางไว้จนทั่ว แบบนี้ได้แล้ว
freaking everyone out.
ทุกคนจะเป็นบ้าเพราะเรื่องที่แกเขียนนั่นแหละเพลิงไหม้เผยให้เห็นขบวนการทำเหล้าเถื่อนโดยเดเนียลโจเซฟสัน เบฟิลด์เคาน์ตี้อาสาสมัครนักดับเพลิงแอชแลนด์ทาวน์ชิพพบเหล้าเถื่อนที่กำลังลุกไหม้อยู่ในป่าด้านหลัง นับจากถนนโอโอเกน และจากที่เจ้าหน้าที่ชั้นสูงแจ้งบอกว่า กระบวนการทำเหล้าเถื่อนที่พบประกอบด้วยเตาเผาโพรเพนและหม้อโลหะสแตนเลสสี่แกลลอน ซึ่งใช้สำหรับบรรจุส่วนประกอบของวิสกี้ โดยในอำเภอแฮงค์เชฟเฟลเชื่อว่ามันอาจเป็นส่วนหนึ่งของขบวนการ ซึ่งเขายอมรับว่ามันจะต้องมีที่อื่นอีก เจ้าหน้าที่ยังได้พบเหล้าเถื่อนกลิ่นแอปเปิลครึ่งแกลลอน และหนึ่งแกลลอนที่ไม่มีกลิ่น ไม้แอปเปิลและแท่งซินนามอนวางอยู่ใกล้ๆเหล้าแกลลอนนั้น ยังไงก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังระบุไม่ได้ว่าใครเป็นเจ้าของของพวกนี้ อีกฝั่งของกระดาษหนังสือพิมพ์บอกว่า นาซาปล่อยดาวเทียมเพื่อการเรียนรู้วันนี้ที่ฟลอริดา ทำให้สหรัฐอเมริกากลายเป็นมหาอำนาจด้านการสื่อสารของโลก ดาวเทียมดวงนี้จะทำหน้าที่โดยตรงคือกระจายสัญญาณรายการความรู้ไปยังประเทศต่างๆ ทั้งอเมริกา แคนาดา อินเดีย และออสเตรเลีย นาซายังเชื่อว่าดาวเทียมดวงนี้จะทำหน้าที่ของมันไปอีกอย่างน้อย ห้า ปีข้างหน้า มันช่างน่าขันสิ้นดีที่อีกฝั่งของโลกกำลังเข้าสู่ยุคที่การสื่อสารไร้พรมแดน แล้วลองย้อนมาดูที่นี่สิ บ้านป่าไร้ผู้คน อีกทั้งความเชื่อเรื่องศาสตร์เวทมนต์ที่เหมือนกับหนังคนละม้วน จากนั้นพอเดินทางออกจากบ้านเพื่อมุ่งหน้าสู่บ้านอีกหลัง และดูเหมือนบ้านหลังนี้จะเคยเป็นที่พำนักของตระกูลคาร์เตอร์ ภาพถ่ายครอบครัวถูกวางไว้ที่ทางเข้า บนภาพเราได้เห็นคนสามคนจากฝั่งซ้ายมือมาแล้วนั่นก็คืออีธาน ถัดมาคือปู่ของเขาเอ็ด ซึ่งจากบทสนทนาที่เขาพึมพำถึงภรรยาที่เสียชีวิตในเพลิงไหม้ของเขานั่นก็คือเกลคาร์เตอร์ และถัดมาคนกลางในภาพน่าจะเป็นทราวิส คนที่เสียชีวิตบริเวณทางรถไฟ วันหนึ่งที่ภาพนี้ได้ถูกถ่ายเอาไว้ ลุงแชทใจร้าย พ่อที่ซึมเศร้า แม่ผู้ขาดสติ ทราวิสจอมโวยวาย และคุณปู่ที่ไม่ค่อยพูดกับใคร พอลเดินสำรวจในบ้านและพรสวรรค์ของเขาทำให้เขาได้ยินบทสนทนาระหว่างสมาชิกครอบครัวเมื่อในอดีต
You need to talk to your son. He was poking around in the old Vandergrift house again.
คุณจะต้องไปคุยกับลูกนะ เขาไปเล่นแถวบ้าน ตระกูลเวนเดอร์กริฟอีกแล้ว
Said he found some secret room.
แถมเขายังบอกว่าไปเจอห้องลับเข้าอีกด้วย
Really?
อืม จริงเหรอ
Okay, I will go talk to him.
งั้นไว้ผมจะไปคุย กับเขาดูนะ
You can feel it, right?
มิสซี่ เธอรู้สึกได้ใช่ไหม มีบาง สิ่ง
Something coming from the Vandergrift house.
บาง สิ่งกำลังออกมาจากบ้านเวนเดอร์กริฟ
I can feel it.
ใช่ ฉันรู้สึกได้ อีธานไปรบกวนสิ่งที่หลับไหลอยู่
Ethan disturbed the sleeping.
เขาจะต้องถูกทำโทษ
He must be punished. What did you do? What did you wake up?
ลูกไปทำอะไรมา ทำไมยังไม่นอน
Nothing. I found a room, I walked into it,
ไม่มีอะไร ครับ ผมแค่เจอห้องห้องหนึ่งแล้ว ก็เดินเข้าไปดูแค่นั้นจริงๆครับ
that's it.
Pop, they're getting worse. They keep talking about this
พ่อมันจะไม่ไหวแล้วนะ
thing, this sleeper.
พวกเขาเอาแต่คุยกันเรื่องสิ่งนั้น
I know.
สิ่งที่พวกเขาเรียกว่าส ลีปเปอร์
What I don't know is if it's real or not.
พ่อก็รู้เดล แต่พ่อเองก็ไม่รู้ว่าเรื่องที่คนในบ้านพูดกันมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
Travis, leave the boy alone. I see how you've been looking at him.
ทราวิสเลิกยุ่งกับ อีธานเถอะน่า ปู่เห็นนะที่แกมอง
You don't even know, do you?
อีธานแปลกๆนะ
You have no idea what's going on.
ปู่ไม่รู้เรื่องใช่ ไหม ปู่ไม่รู้หรอกว่าตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้น
You have to help us. It's the only way.
พ่อจะต้องช่วยพวกเรานะ มันมีแค่ทางเดียว สิ่งนั้นต้องการตัวอีธาน
You've all gone crazy.
แกมันบ้าไปแล้วทราวิส พวกแกมันบ้ากันไปหมดแล้ว
It's not my fault.
ผมไม่ผิดนะ ผมไม่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้สักหน่อย
Ethan's family blamed him.
ครอบครัวโยนความผิดให้กับอี ธาน
Whatever it was he'd accidentally let loose,
ไม่ว่าอะไรก็ตามมันเป็นอุบัติเหตุที่ อีธานไม่ได้ตั้งใจ
his family was convinced that hurting him would solve their problems,
แต่ว่าสมาชิกในครอบครัวพากันเชื่อว่า การทุบตีอีธานจะเป็นทางแก้ปัญหาและช่วยบรรเทาความกังวลที่มีอยู่ในจิตใจ
would soothe their disturbed minds. Whatever haunted the Carters was still here somewhere,
และไม่ว่าอะไรก็ตามที่ครอบงำครอบครัวคาร์เตอร์มันยังคงอยู่แถวนี้
in the wind.
มันอยู่ในสายลมแห่งหุบเขา เบาะแสทั้งหมดในบ้านมีเพียงเท่านี้ จากนั้นพอได้เดินทางต่อไปขึ้นสู่เนินเขาที่เป็นที่ตั้งของโบสถ์แห่งศาสนาคริสต์ ด้านข้างของโบสถ์เป็นสุสานที่มีหลักฐานบางอย่างแอบซ่อนอยู่ ไม้ขีดไฟใช้แล้ว กระป๋องน้ำมัน คราบน้ำมันหก คราบวงกลม หรือมันคือตะเกียงน้ำมัน และเบาะแสตรงนี้บอกพอว่ามีการจุดใช้ตะเกียงน้ำมันบริเวณนี้มาก่อน อีกทั้งพรสวรรค์ของเขาบอกว่าตะเกียงตกอยู่ภายในโบสถ์ เดินตรงไปอีกหน่อยเขาได้พบกับรอยเลือดและเศษซากสิ่งมีชีวิต แปรงถัง ซากอีกา เลือดใช้สำหรับทา หรือว่ามันคือพิธีกรรมบางอย่าง ฆ่าอีกาทำไม รอยแผลเปิด อาวุธคือมีดทำครัวหรือว่ามีดพก มีดผ่าตัดหรือว่ามีดโกน จากนั้นพรสวรรค์ช่วยให้เขาได้เห็นบางอย่างที่อยู่ในความมืดของห้องฝังศพ มีการเตรียมโบกปูน เกรียงฉาบปูน ก้อนอิฐกองเอาไว้ ใช้สำหรับก่อสร้าง หรือแค่วางทิ้งไว้เฉยๆ หรือเพื่ออำพรางคดี ดาวราศีพฤษภหรือจะเป็นกลุ่มดาวอีกาคอวี ปีกของอีกา เท้าอีกา กางเขนหัก อักขระแห่งความตาย ไม้กางเขนเนโร เท้าของจอมเวท สังเวยต่อปีศาจคลีพอต เครื่องหมาย มือจับสองข้าง ฝั่งหนึ่งมีรูปปั้นอีกา อีกฝั่งไม่มี จากนั้นสัญชาตญาณของพอบอกว่าเขาต้องหารูปปั้นอีกาอีกชิ้น นิมิตของเขาบอกว่ารูปปั้นอยู่ไม่ไกลจากรูปสลักพระเยซู ดังนั้นวัตถุพยานสองชิ้นที่พอต้องไปเอามาตั้งอยู่ในอาณาบริเวณของโบสถ์ จากนั้นพอได้เดินทางไปยังเป้าหมายของเขา ทว่าสิ่งที่เขาเจอเพิ่มเติมระหว่างทางคือรอยเลือด แต่ครั้งนี้ไม่มีซากของอีกาอีกแล้ว มีการต่อสู้ตรงนี้ รอยเท้าเยอะแยะไปหมด เลือดคนหรือว่าอีกา เมื่อรวบรวมของทั้งสองชิ้นครบ พอได้เดินทางกลับไปยังสุสานห้องเก็บศพอีกครั้ง โดยเขาเริ่มต้นจากการเอาตะเกียงไปวางไว้ที่เดิม และถัดมาคือตำแหน่งของอีกาภายในห้องเก็บศพ มีสัญลักษณ์อีกาและรอยเลือดที่เป็นเหมือนอักขระต้องคำสาปที่ฝาผนังหมายความว่าอะไรกันแน่ อีกทั้งศพตรงหน้าเขาเป็นใครกัน สาเหตุการตาย แผลที่หน้าอก ไม่มีเลือดแล้ว เขาตายมาได้สักพักแล้ว มีแผลฉีกขาดที่หน้า เลือดออกนิดหน่อย รอยเลือดไหลจากด้านหลังมีบาดแผลหรือเปล่า คนร้ายคนเดียวหรือว่าหลายคน พรสวรรค์ของเขาบอกว่าเขาจะต้องเอาวัตถุพยานทั้งหมดกลับไปวางที่เดิม แล้วเรื่องราวทั้งหมดจะเปิดเผยออกมาเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในเวลากลางคืน คนสามคนในนิมิตคือเดลพ่อของอีธาน มิสซี่แม่ของเขา และชายที่เสียชีวิตก็คือแชด ลุงและพี่ชายของเดล ทว่าเหตุการณ์ทั้งหมดจะเริ่มต้นและจบยังไง พอจะต้องลำดับเหตุการณ์ทั้งห้าจุดให้ถูกต้อง
Our boy. Chad is putting our boy in that.
ลูกของเรา แชดเอาอีธานไปขังไว้ที่สุสานเก็บศพตรง
And bricking him up,
นั้น
giving him to the sleeper.
เขาจะก่ออิฐปิดตายสุสานเพื่อเป็นการส่งมอบอีธานให้กับสลีปเปอร์ไปตลอดกาล
Forever.
นายก็รู้ว่าอีธานไม่ใช่เด็กมีพิษมี
He's harmless.
ภัย
You know this is wrong.
นายรู้ดีนี่มันไม่ถูกต้องแชทก่ออิฐให้เสร็จเร็วเข้า
Chad, finish those bricks before he wakes up.
ก่อนที่เขาจะตื่น
Chad, let me see it.
แชทมาให้ฉันดู หน่อย
Get the hell away from me.
ไปไกลๆเลยมิสซี่ ความผิดเดลผัวของแก
He should have been helping.
เขาควรจะมาช่วยพวกเรา
Dale's weak.
เดลเขาอ่อนแอ นายก็รู้
He always has been.
You're right.
เธอพูดถูก
He is weak.
เขามันคนอ่อนแอ
Chad!
แชทหยุดนะ เขาเป็นพี่ชายแกนะ หยุดเดี๋ยวนี้ โอ้พระเจ้า
The hell's going on?
เกิดอะไรขึ้น อีธานหายไป
Where's
ไหน
The one who sleeps must not sleep.
คนที่ กำลังหลับไหลต้องตื่นได้แล้ว
Your Uncle Chad is dead.
ลุงแชทของแกตายแล้วทราวิส
Crows.
อีกา เป็นเพราะอีธานแน่ๆ
Ethan.
It's not right.
มันไม่ถูกต้องเลย
Ethan's our boy.
อีธานคือลูกชายของเรานะ
Dad, I need to get into the mine.
พ่อผมต้องเข้าไปในเหมือง
What? Mine? My, my key.
เหมืองงั้นเหรอ พ่อไม่มี กุญแจหรอกนะ
I don't have it.
I guess I'll use the tunnel near the gate.
งั้นผม เข้าไปทางถ้ำเล็กๆใกล้ประตูทางเข้าเหมืองก็ได้
Just, just keep Mom away from me, all right?
พ่อแค่ช่วยกันไม่ให้แม่ตามผมมานะ ได้ ไหมครับ
She's sick.
แม่บ้าไปแล้ว
We're all sick.
พวกคนในบ้านบ้ากันไปใหญ่แล้ว
The sleeper must not sleep.
คนที่กำลังหลับไหลต้องตื่นได้แล้ว
Ethan disturbed something.
อีธานไปรบกวนบางอย่างเข้าจริงๆ
Whatever it was, it got out
ไม่ว่ามันคืออะไรก็ตาม
into the air and into the minds of his family.
มันออกมาแล้ว และมันกำลังกัดกินจิตใจคนในครอบครัวคาร์เตอร์